สวัสดีค่ะครูอิงเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องครูอิงฮักควาย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของครูอิงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ครูอิงมาแล้วค่ะ มืดแล้วค่ะกำลังไอกำลังจะเฮ็ดกับข้าว เพิ่งให้อาหารควายแล้วค่ะ แต่ละวีแต่ละวันเนี่ย ควายต้องกินอิ่มก่อนค่ะ ควายกินอิ่ม คนถึงได้กินค่ะ เอามีด
เปิดพัดลมใส่
หอนอยู่ มื้อนี้ได้ไก่ตัวหนึ่งค่ะ ไก่บ้านหนึ่งตัว ว่าจะอึบ อึบแบบสูตรเร่งด่วนค่ะ อึบไก่แบบสูตรเร่งด่วน บ้านเฮาเอิ้นว่าอึบค่ะ บางคนเอิ้นว่ากอกลอก บางคนเอิ้นว่ากอกลอก ครูอิงกอกลอกบ่เป็นครูอิงเป็นแต่อึบค่ะ แต่อึบของครูอิงนี่เฮ็ดใส่หม้อแกงค่ะ แล้วก็ใช้เครื่องเทศเยอะๆเพราะครูอิงชอบหอมๆค่ะ หอมๆแล้วก็ต้องเผ็ดๆนำค่ะ เผ็ดๆสูตรเด็ดค่ะ อึบไก่สูตร ครูอิงซื้อตลาดค่ะ ไก่บ้านครูอิงซื้อตลาด <laughs> อ่าครูอิงจำได้ค่ะ ว่าครูอิงเคยเคยเคยไลฟ์สดใน Facebook นะคะเทื่อหนึ่งนะคะ เรื่องการเฮ็ดไอ้ น้ำยา น้ำยาไล่แมลงนะคะ แต่ครูอิงบ่อะไรบ่อะไรเฮ็ดไอ้คลิปคลิป YouTube ค่ะ เรื่องการเฮ็ดน้ำยาไล่แมลง ช่วงที่ lumpy skin มาใหม่ๆ ครูอิงกะเฮ็ดน้ำต้ม ต้มน้ำยาค่ะ ต้มน้ำยาไอ้สูตรสมุนไพรนะคะ ไล่แมลงกับสูตรพื้นบ้านทั่วไปของเฮานี่แหละค่ะ คือแมลงยุงเนาะ ยุงมันบ่มักไอ้ มันไม่ชอบกลิ่นตะไคร้หอม ส่วนพวกแมงวันนี่มันบ่ชอบกินใบสาบเสือ นะคะ แล้วก็มะกรูดนะคะ แมลงวัน ใบสาบเสืออยู่ข้างรั้วเฮาเนี่ยนะคะ มันร้ายเกิดขึ้นร้ายค่ะ ครูอิงก็เลยสั่งซื้อแต่ตะไคร้หอมนั่นแหละค่ะ นะคะ สั่งซื้อตะไคร้หอมมาสามร้อย ครูอิงก็ เอาทั้งหัวทั้งใบค่ะ แล้วก็ต้มใส่กับใบสาบเสือ ใบสาบเสือนี่ใส่หลายๆเลยค่ะ เพราะว่าโรค lumpy skin นี่โอ้อีหยังนอกบ้าน โรค lumpy skin มันจะมากับแมงค่ะ แมงมันกินเลือดมันดูดเลือดควาย พอมันจับดูดเลือดอีกตัวนึงแล้วไปดูดเลือดอีกตัวนึงมันก็จะติดกันเพราะฉะนั้นวิธีการป้องกันเบื้องต้นก็คือป้องกันแมลงเนาะค่ะ ครูอิงเคยไลฟ์สดบอกไอ้วิธีการเทื่อนึง ก็บ่แม่นว่า ครูอิงมีความรู้เท่าใดหรอกค่ะครูอิงลองใส่ค่ะ ลองใส่กับคอกเจ้าของ มื้อแรกมันก็ยังมีอยู่ค่ะแมลง ก็ลดลงอยู่ นะคะ มื้อที่สองก็เริ่มลดลงกว่ามื้อที่หนึ่ง พอมื้อที่สามครูอิงฉีดติดต่อกัน แมลงหายค่ะ สูตรของมันก็คือใส่ใบสาบเสือกับไอ้ตะไคร้หอมค่ะ ต้มใส่กันนะคะใบสาบเสือใส่หลายๆเลยมีตะไคร้หอมใส่หลายได้แห่งดีค่ะต้มหม้อใหญ่ๆเลย ใส่น้ำเยอะๆต้มเคี่ยวนานๆจนได้น้ำ น้ำอ่า จนได้น้ำเป็นสีน้ำตาลเข้มค่ะ กลิ่นเขาจะหอมแล้วก็ จะคล้ายๆกับฉุน ฉุนกลิ่นอ่ากินใบสาบเสือไหมค่ะ จักหน่อยแต่ตะไคร้หอมมันก็มีความหอมนะคะ หมาเป็นยังคือเฮาเนาะ แม่มันเฮาควายบ่พี่จัดการมันนะ บ้า อ่าต้มนะคะเคี่ยวจนได้ที่แล้วจนได้น้ำเป็นสีน้ำตาลแล้วนะคะ เดี๋ยวสักมื้อนะคะครูอิงสิเฮ็ดให้เบิ่งนะคะ จนได้น้ำน้ำต้มเป็นสีน้ำตาลนะคะเป็นสีน้ำตาลเข้ม เฮาก็เอามาพักไว้พักไว้จนเย็นค่ะ เพื่อมันเย็นก็สิขามมื้อขามคืนพุ่นล่ะค่ะนะคะพอขามคืนแล้วเฮาก็เอามาเทใส่ป๊อกกี้ แต่ป๊อกกี้มันก็จะไอ้น่านทั่วตัวควายเนาะเฮาก็เอามาใส่อ่าเครื่องพ่น เครื่องพ่น เครื่องพ่นน้ำที่เป็นละอองละอองนะคะ ที่เฮาใส่ พ่นพ่นน้ำควายเนาะที่เป็นแบบสะพายเลยก็ได้ค่ะจังสั่นล่ะค่ะ ใส่เลยใส่เข้าไปจนหมดแล้วก็ เอาไปพ่นใส่ตัวควายเลยค่ะ พ่นให้ทั่วเลย อ่ามีมีมีหลายคนโทรมาถามครูอิงเนาะ นะคะทางที่ครูอิงกะไลฟ์สดนานแล้วแต่ก็ต้องขอบคุณหลายๆที่ติดตามครูอิงกลับไปเบิงย้อน อ่าน้องๆนะคะหรือหรือหรือพี่ๆที่เลี้ยงควายงามคือกันนี่แหละค่ะ เพิ่นกลับเพิ่นย้อนกลับไปเบิงไลฟ์สดครูอิง เพิ่นก็เลยโทรมาถามว่า อ่ามันมันมันใส่กับควายทองได้บ่ใส่กับควายน้อยได้บ่มันผลโตเขาได้บ่มันสิบ่เป็นหยังบ่บ่เป็นเด้อค่ะ เพราะว่ามันเป็นสมุนไพรค่ะ สมุนไพรตามธรรมชาติ มันบ่เป็นพิษบ่เป็นภัยบ่มีสารเคมีนะคะ สิ่งที่ครูอิงอยากอยากอยากบอกเลยก็คือ เพราะว่าอ้ายชายเพิ่นบอกมาเพิ่นเตือนมาคือ อะไรที่เป็นสารเคมีนะคะ ไม่อยากให้เอามาใช้ในคอกควาย โดยเฉพาะใบก้อนนะคะ เอามาฉีดมดฉีดแมงหรือฉีดยุงนะคะบ่อยากให้เอามาฉีดในคอกควายเลยนะคะ อันตรายนะคะ มันเสี่ยงลางคนก็บ่เป็นหยังดอกค่ะลางคนมันบ่เป็นหยังกะเพิ่นก็ยังใส่อยู่แต่ก็ ป้องกันไว้เป็นดีเนาะค่ะเฮา นี่แหละค่ะก็คือพ่นใส่โตควายเลยเอาน้ำยาสูตรสมุนไพรที่เฮาเฮ็ดเองนี่แหละนะคะพ่นใส่โตควายนะคะให้มันทั่วเลยทั้งแข้งทั้งขาทั้งหัวทั้งหางเขา นะคะทั้งหน้าทั้งตาเขา มันจะหอมเลยล่ะค่ะ ตัวควายจะหอม นะคะคอกควายก็จะหอมเลยค่ะ แล้วก็ผสมด้วยกลิ่น กลิ่นที่ฉุนๆของไอ้ใบสาบเสือเนาะนะคะ แมลงวันเพิ่นมาตอมเพิ่นได้กินฉุนแล้วเพิ่นก็จะหนีนะคะตอมได้บ่โดนตอมได้บ่นานนะคะ ยุงคือกันยุงเขาบ่ชอบกินไอ้สมกินตะไคร้หอมเนาะนะคะ ลางคนว่าครูอิงผมหาไอ้ตะไคร้หอมบ่ได้เฮาเอาหยังแทนได้บ่ ก็เลยว่าครูอิงก็เลยว่าห่วย ตะไคร้หอมใส่บ่ได้เออหาบ่ได้เนาะตะไคร้หอมหาบ่ได้ เอาใบมะกรูดก็ได้ค่ะต้มใส่กันใบมะกรูดหลายๆผสมกับหมากหมากมะกรูดเลยนะคะ หรือไม่ก็ ถ้ามีไอ้ถ้ามีมะกรูดเนาะที่เป็นหมากสดน่ะ นะคะต้มใบสาบเสือ เพียวๆเย็นแล้วก็จังบีบ บีบเอาน้ำมะกรูดสดๆเลย บีบได้หลายแล้วก็จังเทใส่ผสมกันให้มันมีกลิ่นมะกรูดเพอแมลงวันบ่ชอบมะกรูดนะคะ มันกลิ่นฉุนของมะกรูดนะคะ ใส่ก็ได้ค่ะ แทนก็ได้นะคะ อย่างน้อยก็ซอยลดแมลงได้บ้างนะคะ อาจจะบ่เบิดนะคะ แต่สูตรที่สูตรตะไคร้หอมกับไอ้ใบสาบเสือนี่ครูอิงเห็นใส่แล้วนะคะ ได้ผลรวมเทิงกับ อ่าอย่าลืมนะคะถึงเฮาถึงเฮาสิฉีดไอ้ ยาไล่ยุง หรือสมุนไพรไล่ยุงไล่แมลงส่ำใดก็ก็ตามถ้าเฮาบ่เมี้ยนขี้ในคอก นะคะบ่เอาดินมาถมเหี่ยวเขาในคอก มันก็มีกลิ่นพอมันมีกลิ่นปั๊บแมลงมันก็มาอยู่ดีเพราะเป็นการล่อแมลงโดยตรงเลยค่ะเพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยครูอิงแนะนำนะคะก็คือเมี้ยนขี้ในคอกให้เรียบร้อย เฮ็ดคอกให้สะอาดนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะเหยี่ยวกินชุนเหยี่ยวคือกันค่ะของควายเวลาเขาเหยี่ยวใส่คอกก็ต้องเอาทรายถมนะคะบ่จำเป็นต้องไปค้นข้างนอกก็ได้นะคะเอาทรายแห้งอยู่ในคอกเขาเองนั่นแหละนะคะควัดถมนะคะควัดถม กลางคืนเขาอาจจะบ่ได้ลุกมาแต่เขาก็เก็บก่อนนอนให้มันเรียบร้อยนะคะถ้าคอกสะอาดแมลงก็ อ่ามันก็เป็นการลดแมลงได้อีกทางหนึ่งคือได้หลายเลยล่ะค่ะนะคะการรักษาคอกนะคะ บัดนี้ การรักษาคอกให้สะอาดบ่แม่นว่ามันซอยดูแลสุขภาพควายได้อย่างเดียวเด้อค่ะ นะคะ มันเฮ็ดให้คอกเฮานี่มีเสน่ห์นำค่ะ แขกแขกไปไผมานะคะแขกไปไทยมาว่าซั่นเพิ่น เพิ่นเห็นเพิ่นก็อยากมาเยี่ยมอีกเพิ่นเห็นเพิ่นก็อยากอยู่โดนๆนะคะ เพราะว่าคอกเฮามีการดูแลความสะอาด ถึงจะเป็นคอกบ้านๆนะคะคอกเตี้ยคอกสูงก็ตามแต่ถ้าคอกสะอาดบ่มีกลิ่นของขี้ควาย เลยบ่มีกลิ่นเหี่ยวเลยนี่นะคะ อ่ามันก็ เป็นที่ประทับใจอะค่ะ เป็นที่ประทับใจของของแขกคนที่สิมาเยี่ยมคอกเฮานะคะ เพิ่นก็อยากนั่งเล่นอยากชมควายอยากคุยกับเฮาโดนๆนะคะและอีกอย่างก็คือมันเป็นในเรื่องของ อ่า การการได้ใจทางทางอ้อมพร้อมได้ใจตรงที่ว่าเพิ่นจะเห็นความ ความมานะในโตเฮา นะคะแขกที่เพิ่นมาเยี่ยมเพิ่นจะเห็นความใส่ใจในโตเฮาว่าเฮาใส่ใจควาย นะคะ อ๋อสั่นๆค่ะครูอิงหั่นตะไคร้นะคะกล่องก็เลยสั่นโต๊ะสั่น <laughs> นะคะ นี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นอ่าคอกเด้อค่ะคอกครูอิงอยากให้มือใหม่เนาะ เลี้ยงควายงามเฮาบ่จำเป็นต้องเลี้ยงหลายโตค่ะ เพราะว่าควายงามเฮามันราคาสูง สักโตสองโตก็ได้มือใหม่ที่กำลังเริ่มเลี้ยงเนาะค่ะโตสองโตหรือสามโตถ้ากำลังเงินเฮามี กำลังเฮามีที่สิเมียนคอกได้ดูแลคอกได้ดูแลโตเขาได้ นะคะเฮาก็เอาจักสามสี่โตสามสี่แม่ก็พอ นะคะ เพราะว่าเฮาเลี้ยงควายราคาเงินแสนเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้อง ดูแลคอกดูแลควายโตควายให้มันสมเงินแสนที่เฮาลงทุนไปนำ นะคะ มันเป็นการเพิ่มมูลค่า ให้กับโตควายเฮาพร้อม นะคะ เพิ่มมูลค่าจั่งใดก็คือ เฮาดูแลคอกดี แมงบ่มาตอม ควายเฮาก็บ่มีตุ่มบ่เป็นบาดบ่เป็นแผลบ่เป็นโรคบ่เป็นภัย นะคะคอกบ่ชื้นโรคภัยไข้เจ็บก็บ่มายาม นะคะ อ่าคอกชื้นนี่มันก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่เฮ็ดให้ควายเฮาเป็นโรคปากเท้าเปื่อยเนาะนะคะ เพราะว่ามันก็โอ้มันก็แมลงมาตอมหลายเชื้อโรคมันก็เกิดขึ้นหลายนะคะ เพราะฉะนั้นครูอิงอยากย้ำเลยนะคะ เรื่องคอก นะคะ พยายามดูแลให้ได้ นะคะ พยายามดูแลให้ได้มันเป็นเสน่ห์ของคนเลี้ยงควายงามด้วยนะคะ ถึงจะเป็นคอกบ้านๆก็ตาม แต่ถ้าเกิดว่าบริเวณในคอกเนี่ยมันสะอาดสะอ้านนะคะ ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะคะ และก็เป็นการเพิ่มมูลค่าให้ควายงามในคอกเฮาพร้อม นะคะ เครื่องพ่นน้ำทำงานแล้วค่ะ เดี๋ยวครูอิง อ่าพักไว้แป๊บหนึ่งก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวครูอิงมาใหม่นะคะ <laughs> บักอ้ายย่างผ่านค่ะ <laughs> ย่างผ่านแล้วจม จมหน่อยๆวะ บ่แซ่บก็เป็นไข้ได้นอนโรงพยาบาลแท้ๆละงานนี้ว่าซั่น <laughs> กินข้าวเดึกปานนี้ เอ้าครูอิงอยากกินอึบไก่เนาะค่ะ เนี่ยค่ะ เครื่องค่ะ เครื่องอึบไก่ ครูอิงเอาไอ้ตะไคร้หั่นตะไคร้ค่ะ แล้วก็ หัวข่า หัวข่าอ่อนนะคะ หัวข่าอ่อน กระเทียมนะคะ หัวหอม แล้วก็ใบมะกรูด หั่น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 ใส่กัน แล้วก็ตำ ใส่พริกเยอะๆ ครูอิงชอบกินเผ็ดค่ะ <laughs> ได้เครื่องหอมแล้วนะคะตำละเอียดแล้ว โอ้ย ครูอิง เฮ็ดคลิปอยู่ก็ได้ก็มากวาดอยู่ใกล้ๆ เสียงรบกวนหลายแรงค่ะ โอ้ธรรมชาติพะนะกล่องกะสั่นลืมเบิ่งว่าตำแห้งกล่องสั่น <laughs> โอ้ย ขอโทษขออภัยค่ะกล่องสั่น พู้นน่ะตำหลายกล่องสั่น เอ้าจั่งใดมื้อนี้ก็ได้กินละค่ะ ได้กินอึบไก่แท้ๆ <laughs> ต่อค่ะต่อเมื่อกี้นี้เฮาเว้าค้างไว้ นะคะเฮาคุยกันค้างไว้ตรงไอ้ ตรงเรื่องการดูแลรักษาทำความสะอาดคอกเนาะนะคะ การดูแลทำความสะอาดคอกมันก็จริงๆอ่ะมันซอยให้ไหนเฮาป้องกันโรคภัยไข้เจ็บได้พร้อมค่ะ นะคะป้องกันไอ้โรคภัยในควายเฮาได้พร้อมนะคะไผที่มาเบิ่งมาขอแบ่งเราก็สิเชื่อมั่นในตัวควายเฮาว่าเออ นะคะสุขภาพร่างกายเขาก็คืออ่าจะดีจะแข็งแรงดีเพราะว่า เพิ่นอ่ามีสุขอนามัยนะคะมีสุขอนามัยภายในคอกดีนะคะโตต้นควายกับผิวพรรณดีนะคะสุขภาพเขาก็ต้องแข็งแรงอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็นี่แหละค่ะเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะคะในการเลี้ยงควายงามก็คือการดูแลโอ้โอ้สั่นสั่นสั่น การดูแลคอกให้สะอาดนะคะแล้วก็ดูแลตัวควายให้สะอาดเขาเปื้อนปั๊บกันล้างให้เขานะคะถูให้เขา นะคะ บัดนี้การอาบน้ำของครูอิงเนาะอาบน้ำ อาบน้ำให้ควายของครูอิงนี่ ครูอิงจะใส่แชมพูค่ะ นะคะใส่แชมพูกับซันไลต์ผสมกันค่ะนะคะแล้วก็ อาบถูให้เขานะคะผิวเขานี่จะใส ซันไลต์จะซอยในเรื่องของอ่า เอาอย่างล่ะพวกกะนะคะพวกขี้กาขี้เกลื่อนพวกเฮานะคะพวกไข่ไข่เฮาเขานะคะให้รุดให้ล่วงออกนะคะให้เกลี่ยงให้ม่นนะคะ ส่วนพวกแชมพูเนี่ยก็อย่างที่ว่าล่ะค่ะช่วยบำรุงผิวพรรณบำรุงขนเขานะคะแล้วก็ตัวตนเขาหอมนะคะนี่แหละการดูแลตัวควายของครูอิงนะคะในเรื่องของการอาบน้ำการอาบน้ำตัวควายนะคะก็สำคัญนะคะในเรื่องของการใส่แชมพูใส่สบู่หรือใส่ ลางคนบอกว่าแชมพูม้าก็ได้ค่ะแชมพูม้าก็ช่วยในเรื่องของอ่าเฮาเห็บเฮานะคะแล้วก็ กันแมงได้พร้อมเพิ่นว่านะคะอันนี้ก็คือเป็นอีกเทคนิควิธีการหนึ่งนะคะแต่ก็ แชมพูม้าก็จะแพงแหน่จักหน่อยนะคะแพงกว่าซันไลต์เฮาเนาะนะคะ บัดนี้ การเอาควายเข้าแต่ละเทื่อเฮาก็ต้องสังเกตโตควายพร้อมเนาะนะคะ อ่าเฮาเฮาซื้อควายเข้าคอกเฮาเนี่ยนะคะ เบิ่งโตควายใหม่พร้อมนะคะเบิ่งแข้งเบิ่งขาเบิ่งเล็บเบิ่งตีนเขานำนะคะเบิ่งโตตนเขานำว่าเขามีเหาบ่มีเหามีไข่บ่นะคะเขาคอกปั๊บนะคะถ้าเกิดเขามีเหาเฮาก็ทำการกำจัดเหาก่อนนะคะก่อนที่เขาสิเอามาติดหมู่เนาะนะคะ วิธีการกำจัดเหาของครูอิงก็คือเอาชอล์กขีดมดนี่แหละค่ะนะคะชอล์กขีดมดนี่เขาจะบ่เฮ็ดเขาเขาจะไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังเด้อค่ะสามารถขีดได้นะคะ ครูก็เอาครูอิงก็เอาขีดชอล์ก เต็มโตเลยค่ะทั่วโตนะคะมองได้ที่มีเหา นะคะ ท้องขาขีดให้ทั่วเลยเด้อค่ะนะคะเต็มโตรับรองนะคะบ่เกินชั่วโมงเหาตายเป็นกองค่ะ ครูอิงเฮ็ดแล้วนะคะ ตัวหนึ่งนี่เหาเต็มเลยมีแต่ตัวใหญ่ๆค่ะแม่เหาเนี่ยนะคะครูอิงเอาชอล์กขีดขีดให้ทั่วในพื้นท้องก็ขีดในเต้านมขีดบัดในศอกขาขีดค่ะ คราวเดียวค่ะ ตายกองกันเลยค่ะนะคะเหาน่ะนะคะแม่มันน่ะ ส่วนส่วนไข่มันก็จังอย่างที่ครูอิงว่านั่นแหละค่ะก็คืออาบน้ำให้เขาดูๆนี่แหละซันไลต์ในการถูถูถูเดี๋ยวมันก็ร่วงออกเดี๋ยวมันก็รีบไปนะคะ เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะเทคนิควิธีการดูแลตัวควายของครูอิงนะคะบานี้ชอล์กนี่บ่แม่นสิกำจัดเหาได้อย่างเดียวเด้ค่ะ กำจัดแมงแล้วก็ยุงตอนกลางคืนได้พร้อมนะคะสำหรับคอกใหม่ที่บ่ทันละกางมุ้งเนาะนะคะยุงหลายยุงมากัดเขาจังซี่หรือว่าแมงแมงอ่าเหลือบควายนะคะที่มาตอมเขาเฮาใส่ชอล์กก็ได้เด้อค่ะ ขีดก่อนนอนหรือขีดตอนกลางเว็นก่อนเฮาสิหนีก็ได้ ขีดทั่วหลังเขาเลยเลยตรงหนอกเนี่ยตรงหนอกที่แมงมักมาตอมเนี่ยขีดให้ทั่วเลยค่ะ นะคะ แมงหมู่นี่มาตอมเนี่ยรับรองค่ะตายคาหม่องค่ะ <laughs> แล้วก็แมงพวกนี้ก็จะน้อยลงค่ะวิธีการชอกเฮานะคะชอกขีดหมดเฮานี่แหละค่ะนะคะขีดเต็มตัวเลยค่ะกันแมงกันยุงได้พร้อมบ่แม่นกันค่ะฆ่าเลยค่ะนะคะนี่แหละวิธีการดูแลตัวควายของครูอิงแต่อย่าลืมนะคะ ถ้าเกิดว่ามันสะอาดสะอาดเรียบร้อยตื่นเช้ามาเราต้องอาบน้ำให้เขาค่ะนะคะอาบน้ำให้เขาให้เขาสบายเนื้อสบายตัวนะคะการอาบน้ำให้ควายดุๆเนี่ยนะคะมันเป็นการได้ใจควายเราด้วยนะคะควายบางตัวบ่ค่อยเชื่อง จริงๆอ่ะควายมันบ่ได้เฮ็ดหยังคนดอกมันย้านคนซื่อๆเพราะว่าบางคอกอยู่กับเขานี่อาจจะตีเขานะคะเขาก็ระแวงเขาก็กลัวนะคะ พอเขามาอยู่กับมือกับกับกับเจ้าของใหม่เขาก็ระแวงย้านย้านถูกตีนะคะ เขาก็เลยมีความรู้สึกอยากระแวงระวังนะคะแล้วก็ ก้มหัวลงส่ายเขาใส่จังซี่นะคะจริงๆเขาไม่ได้ทำอยากทำร้ายเราหรอกเขากลัวเรานะคะเพราะฉะนั้น การอาบน้ำให้เขาดูๆทำความสะอาดถูหน้าถูตาเช็ดขี้ตาให้เขาตอนเช้านะคะ มันจะเป็นการทำความคุ้นเคยกับควายนะคะโดยตรงเลยควายเขาจะ เชื่อใจเรากับวิธีนี้ด้วยนะคะเพราะจังว่าควายในคอกครูอิงนี่คือเชื่องเบิดคูโตนะคะ จับเขาดูๆคุยกับเขาดีๆนะคะ คู่ครูอิงนี่เอิ้นควายทุกตัวนี้ลูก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 คูโตนะคะ <laughs> แล้วก็ กอดค่ะ กอดคูโตนะคะกอดหอมแก้มคูโต ว่าควายครูอิงจะอาบน้ำสะอาดสะอาดนะคะก่อนนอนก็ต้องพ่นน้ำให้เย็นๆนะคะ บางคืนครูอิงก็ไปนั่งเล่นนำเขานะคะจนสามทุ่มครึ่งจึงขึ้นนอนนะคะ บ่นอนนะคะขึ้นไปอาบน้ำ ตอนนี้กำลังอึบไก่อยู่ค่ะ <laughs> ก็ประมาณนี้แหละค่ะวิธีการดูแลควายของครูอิงนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะเดี๋ยว เราทำกับข้าวเสร็จค่อยมาชมนะคะหน้าตาอึบไก่ของครูอิงนะคะวันนี้เราจะได้กินข้าวกันกี่โมง <laughs> ตอนนี้มันมันเป็นสองทุ่มแล้วบ่อ้าย <laughs> ค่ะจะสองทุ่มแล้วนะคะครูอิงยังนั่งเฮ็ดกับเขาอยู่นะคะแต่ควายนี่อิ่มนอนเบิดแล้วค่ะ ควายต้องอิ่มก่อนคนถึงอิ่มนะคะคุณคนถึงค่อยกินนะคะ เดี๋ยวเฮา อ่าจังมาพอกันอีกนะคะ ให้ไก่สุกก่อนนะคะ
จักยุ่งใช่ล่ะคือบ่เห็นอืมไป
<laughs> ยังบ่ทันได้เปิดเครื่อง เสร็จแล้วค่ะอึบไก่ของครูอิงค่ะ เสร็จแล้ว ขณะนี้เวลา เวลาเท่าไหร่อะพี่ สองทุ่มกว่า นะคะ มากินข้าวค่ะพี่น้องอึบไก่ครูอิงแล้วแล้วค่ะเอานะถือไป โอเค
อ้าว
ทำกับข้าวเสร็จแล้ว คนได้กินแล้วค่ะนี้นะคะ <laughs> คนได้กินแล้ว นี่แหละค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ครูอิงนะคะมา แชร์นะคะประสบการณ์ในเรื่องของการ เฮ็ดน้ำสมุนไพรนะคะ แต่ก็ ไม่ได้ทำให้ดูเนาะแค่มานั่งเล่าให้ฟังนะคะกะเดี๋ยวมีโอกาสนะคะครูอิงจะมา หาหาโอกาสนะคะมามามาพาเฮ็ดนะคะว่าเป็นแบบใดนะคะแต่ก็ก็คิดว่าน่าจะได้เป็นแนวทางนะคะอีกทางหนึ่งนะคะในการที่ มือใหม่นะคะหรือหลายคนที่สิเอาไปใส่ได้นะคะกับบางคอกนะคะ ที่ยังบ่ได้ มีวิธีในการกำจัดแมลงหรือป้องกันแมลงนะคะแล้วก็ เทคนิคการดูแลควาย นะคะดูแลผิวพรรณเขาดูแลตัวตนเขานะคะเป็นการเพิ่มมูลค่าควายงามให้เราด้วยนะคะควายงามน่ะนะคะตัวตนเขาจะขายตัวตนเขาอยู่แล้วล่ะค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเขาดูแลเขายิ่งดีเท่าใดนะคะเขางามเท่าใดนะคะเขายิ่งจะขายได้ราคาสูง นะคะ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นนะคะนี่ก็เป็นเทคนิควิธีการดูแลควายในคอกครูอิงเนาะค่ะนะคะก็ฝากไว้ซ้ำนี่นะคะเป็นการมาแชร์ประสบการณ์นะคะที่ครูอิงนะคะได้นำมาใส่ในคอกครูอิงนะคะ ควายอ่ะถ้าเราดูแลเขาดีตัวตนเขาจะขายเขาเองนะคะวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครูอิงฮักควายแหน่เด้อค่ะทุกๆคนนะคะเป็นกำลังใจให้ครูอิงในการ เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะคะ เรื่องไม้นะคะเรื่องไม้ครูอิงกำลังสั่งอยู่นะคะกับ ไม้เซลฟี่กันสั่นนะคะครูอิงกำลังสั่งอยู่บ่ทันละมานะคะตอนนี้ก็เอาแบบ ตามมีตามเกิดก่อนเนาะค่ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่ไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะเราก็กลับมาสวัสดีมาราตรีสวัสดิ์ บ๊ายบายบอกลูก ราตรีสวัสดิ์ค่ะราตรีสวัสดิ์ค่ะแม่จะนอนแล้วแม่ต้องกินข้าวอีกแต่แม่ไม่กินตากแดด เร็วกล่องกล่องสวัสดีจ้ายิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้ม คุยหน่อย ยิ้ม นอนกัน ก่อนกันก่อน